กราบเรียน คุณ mg นะครับ ระบบช่วยรักษาเลนอะไรของคุณเนี่ยครับ มันมีมาก็ดีครับ แต่ว่ามันน่ารำคาญมาก มันไม่จำค่าครับ ผมใช้รถทั้งวันเลย ขึ้นลงขึ้นลงวันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบรอบ คุณดูนะครับ แค่เปิดประตูลง ฟับ ปิดประตูขึ้นมาใหม่ เอาอีกแล้ว ต้องปิดอีกแล้ว เอาปิด ลงจากรถ ปึ๊บ ปิดประตูกำลังจะออกรถ เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แล้วคุณลองคิดดูครับ ผมใช้รถทั้งวัน แล้วมันขึ้นมาทั้งวัน แล้วถนนประเทศไทย มันต้องมานั่งดึงพวงมาลัยตึกตักตึกตักตึกตักอย่างเงี้ย ไม่ปิดมันก็อันตราย เดี๋ยวมันก็ดึงไปชน barrier เดี๋ยวมันก็ดึงลงข้างทาง ไอ้ยา ทำไงดีอะครับ มันน่ารำคาญนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรนะ คือผมไม่ใช่มีรถแบบนี้คันแรก ผมมีอีกยี่ห้อหนึ่ง Great Wall Motor คุณไปคุยกับ Great Wall ดูว่าทำไมเขาถึงทำได้ ไม่ต้องมานั่งปิดนั่งเปิด Great Wall Motor ก็รถจีนเหมือนกัน สัญชาติเดียวกัน ไปถามเขาดูดิทำไงไม่ต้องมานั่งปิดนั่งเปิดเนี่ย ลองไปถามเขาดูนะ เนี่ย น่ารำคาญไหมล่ะ เปิดประตู ปิดประตู ออกรถ ไอ้เหี้ยแม่งมาอีกแล้ว